4 ราศีดวงการเงินดีฟ้าประทาน โอกาสถูกรางวัล โชคลาภเข้าหาจากเลขใกล้ตัว ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีมีดวงการเงินดี ฟ้าประทาน โอกาสถูกรางวัล โชคลาภเข้าหา ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือทำให้การงานมีแต่โอกาสในสิ่งดีๆอยู่ตลอด มีงานใหญ่มากขึ้น บางคนจะมีโอกาสได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศ การเงินมีเงินใหญ่เข้ามาโดยเฉพาะในช่วงของกลางสัปดาห์นี้ไปแล้ว ซื้อขายแลกเปลี่ยนจะดีมากเป็นพิเศษ มีโชคลาภกับเลขทะเบียนรถป้ายแดงคันแรกที่มองเห็น ความรักมีความสุขกับครอบครัวที่ดี ได้รับความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่ คนที่ดูใจกันอยู่จะสมหวัง มีดวงแต่งงาน คนโสดจะพบรักในที่ทำงานกับคนอายุน้อยกว่า ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 12 เมษายน ชาวราศีมีน การงานจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ มีคนพูดถึงอยู่ตลอด การลงทุนอะไรเพิ่มเติมรอบคอบมากขึ้น ได้รับงานใหญ่ โดยมีคนอายุน้อยคอยสนับสนุน การเงินรู้จักค่าของการเงิน พยายามเคลียร์หนี้สินทุกอย่างให้หมดสิ้น มีโชคลาภดวงดีกับบ้านเลขที่ให้โชค ได้ครอบครัวที่ดี คนที่อยากมีลูกจะสมหวัง รวมถึงได้รับข่าวดีกับลูกหลานบริวาร โดยเฉพาะในเรื่องของการเรียนการศึกษา การเรียนต่อ คนโสด มีโอกาสพบรักกับคนอายุน้อยหน้าตาดี ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 18 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ การงานมีความขยันมาก ทำสิ่งใดก็แล้วแต่จะต้องสำเร็จ และมีผู้ใหญ่หรือลูกค้าคอยสนับสนุนอยู่เสมอ เพราะความตั้งใจและมีความพิถีพิถันทุกสิ่งที่ทำ การเงินมีเงินเข้ามาตลอดทั้งสัปดาห์ ใช้จ่ายอย่างมีความสุข รวมถึงคนที่เป็นหนี้สินจะเคลียร์ได้หมด มีโชคลาภจากความฝันให้โชค ความรัก ใช้เงินซื้อความสุขทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขที่สุด เข้าของเครื่องใช้สนับสนุนให้ลูกหลาน บริวารได้ดี คนโสดจะพบรักกับคนรวยมีฐานะ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 14 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลการงานมีความโดดเด่นในเรื่องของการงาน มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก การงานเข้ามาตลอดทั้งสัปดาห์โดยเฉพาะงานใหญ่ๆ การเงินมีเงินเข้าโดยเฉพาะการซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งใด ทำการค้าสมหวัง มีเงินเข้าตลอด มีโชคลาภกับ3ตัวหน้าหมายเลขบัตรประชาชนให้โชค ความรักจะได้รับการช่วยเหลือกับคนรักมากขึ้น ใครที่เคยมีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายลงไป ในด้านที่ดี คนรักเก่ากลับมา คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนหน้าตาดี หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ